เอาละค่ะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
เรามากับเล้งลี่ Original คิดถึงไหม
โอ้ยคิดถึงไหม
<laughs> มีแต่เจ้าบ่าว <laughs> เราไม่เจอกันนานเลยนะเล้งลี่
คิดถึงแฟนคลับทุกคน
วันนี้เราอยู่กันในแบบ Find the Marker วันนี้เราจะมาตามหา marker กันนะก็คือปากกานั่นเอง
อือฮึ อือฮึ
ปากกา marker อ่ะ เนี่ย
หรอ
เล้งลี่เธอต้องตามใช่ไหม
โอเค
มาดูดิ เฮ้ย เอ้า เราเจอ purple marker แล้วอะ
ฮะ จริงเหรอ
เป็นปากกาสีม่วงเหรอ
จริงเหรอ
อ๋อ นี่ไง
อะแค่นี้เจอแล้วเหรอ
สวัสดีเธอมีคำถามอะไรไหมเออไม่มีอะไรจ้ะ <laughs> บ๊ายบาย โอเค โอเค
แค่นี้เหรอ
เราต้องไปหาก่อน
เนี่ยตรงเนี้ยฉันเห็นอยู่นี่ ตรงเนี้ย
เฮ้ย ตรงนี้เหรอ
ball marker
อุ๊ย มันเป็นลูกบอลเหรอ
ทำไมมันง่ายอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวหลังๆมันจะยากขึ้น เดี๋ยวเธอตามฉันมา เมืองแห่งปากกา มันใหญ่นะ
อือฮึ
ได้ข่าวว่ามันเป็นเมืองแห่งปากกา
ตรงไหนอ่ะ
เทนดี้เธอต้องช่วยฉันหาบ้างเลยไม่ใช่เอาแต่เกาะฉัน
นี่ไง
นี่ไงตัวอะไรอ่ะ โอ้ นี่ไง เป็นผึ้ง
ฮะ
ปากกา marker ผึ้งเหรอ
รอ
อย่างสร้างสรรค์เลย
หัวชนอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ ต้องชนงั้นแหละ
รอ
โอ้ย อะไรอะ View card play to him
นี่ไงเจอแล้ว
เออ จริงด้วย carpet marker
สีฟ้า เออ
มันคือพรมเหรอ
ทำไมฉันกระโดดไม่ขึ้นนะ
ลิงลี่ เธอเจอแล้วเหรอ
นี่ไงสีฟ้านี่ไง
เดี๋ยว
ป้าออกไปข้างนอกกันเถอะ
นี่ไง อ๋อ อันนี้เอ้ย เฮ้ย
หึ
เพิ่งเห็นว่าอันนี้มันเป็นพรม
พรมอะไร
ปากกาพรม
จริงเหรอ
จริงเหรอ เธอได้ยังอ่ะ อันเนี้ย
ยังยังยัง
อันนี้เป็นตู้ปลา
ไหนอะ
เจอยังเธอน่าจะเจอไปแล้วนะ
พรมอะไร หรอ
อ่ะมาต่อ
โอเค
<laughs> โอเค เล้งลี่
หื
ฉันสงสัยมานานแล้วว่า
มีคนผมเหมือนฉันด้วยอะฮัลโหลหวัดดี
<laughs> เล้งลี่
ฮะ
เธอต้องตามฉันมาก่อนฉันว่ามันมีที่แปลกประหลาดอยู่ที่หนึ่ง
โอเค ที่ไหนเหรอ
เขาว่ากันว่ามาที่นี่สามารถมาที่นี่เพื่อหาปากกาลายใหม่ได้
อันนี้อะไรอ่ะเอ้ย ต
โอ๊ย
กหลุม
ตกใจหมดเลยอะ
ตกใจหมดเลย เอ้า เจอปากกาด้วย
ซอมบี้ใช่ มันคือปากกาซอมบี้
เฮ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะ
ฉันก็ตกใจไม่พอกันพอๆกันเลยแหละเลงลี่
เฮ้ยอันนี้อะไรม่วง
ไหน
ๆนี่ไง ม่วงๆตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่
เออมันเด้งเหรอ
ใช่ มันเด้ง
ฮะ
เด้งเห็นปะ
อ๋อ
Factory เข้าไป Factory ไหม
มันคือที่ปิดปากกา
Factory มีอะไรอ่ะ
ไม่เข้าดีกว่า น่ากลัว
เฮ้ย ลองเข้าดูดิ Assembly Line เอ๋
เธออาจจะ jump scare
จริงเหรอ
ไม่รู้อะ ฉันไม่เข้านะ
เฮ้ยเข้ามาด้วยกันดิเร็วฉันรออยู่เร็ว
ฉันกลัวลิง
เร็วดี
เอ้ย marker for the back
ได้มีคนอยู่ด้วยเร็วฉันเจอ ด้วยนะอีก
what we doing here?
อัน ฉันเจอ industrial marker น่ะ
ไม่มี jump scare ใช่ปะ
ไม่มีไม่มีเข้ามาได้เลย้
โอ ฉันกลัว ฉันกลัวเธอ
เฮ้ยมี obby ด้วยอ่ะ เฮ้ย
สวยละ
สวยละ ช่วยด้วยแหละตายเลย
ดา
<laughs> ช่วยด้วย
ที่ที่อยู่ ตื้อตื้อตื้อโอโน
โอ้ยมาเกิดใหม่เลยอ่ะ อ๋อไม่นะ ไม่ ไม่
ฉันรอดแล้ว ฉันรอด
เธอมา obby ให้ฉันหน่อยดิ ไม่นะ
ฉันเจอแล้วอะ lava jump marker เดี๋ยวฉันขอตายกลับไป
หรอ คือว่าฉัน
ตายแล้วกว่าจะเกิดมานานเนาะ
อือหือ มันจะเสียเวลาเลยเนอะ เธอว่าไหม
ฉันเข้าไปเอาแล้วเรียบร้อย
โถเอ้ย เอามาเผื่อปะเนี่ยสองอันเปล่า
ไม่มี
เอารอ
มีอันเดียว
โห
มี donate ด้วย
รอมี donate ไหมอะ
จริงเหรอ
ใช่ แต่มันอาจจะสยองนิดนึงอะนะ เฮ้ย เจอคนคนนึงเหมือนเธอเลยอะ
ใช่ ฉันไง
เอาเหรอ โอเคโอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยพีระมิดที่ไปพีระมิดกัน ไป
แบบนี้ก็แอบซ่อนความหลอนไว้ เฮ้ย tan marker ฉันเจอ
ไปไปพีระมิดกัน
tan marker
ฮะ ทำไมมีอะ
อย่าดูข้างหลังนี่ไงตาถั่วหรือไง
อ๋อ โอเค เย่
เย่
ไป
ข้างบนอีก ข้างบนอีกค่ะ ข้างบนอีกค่ะคุณลิงลี่ ข้างบนนั้นอะข้างบนนั้นอะ น่ะ
กระโดดไงอะ
ขึ้นยังไงอะ อะไรวะ อะไร อะ liquid marker อะ
อะ
อะ liquid ปากกา liquid อ๋อ
Liquid paper เหรอ
liquid marker มันคือ marker ลิงลี่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวฉันเข้าไปในพีระมิดแล้วนะ
เฮ้ยทำไมมันกลายเป็นนั่งล่ะ ฮะ
มันคือ liquid marker
โอเค เข้าพีระมิดดีกว่า
เขาด้วยเขาด้วยรอด้วยรอด้วยเดี๋ยวรอก่อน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 รอ
ไม่รอแล้วเฮ้ยอ้าว
นี่ไง
นี่ไง เฮ้ย
เจอ
มืดอีกแล้วอะ
ทำไมมันชอบ
จะเจอมัมมี่ไหมเนี่ย นี่ไงเจอแล้ว marker ตุ้งแนว
อะไร sand marker เป็นปากกาทรายอ่ะไม่ช่วยเลยไม่ใช่เหรอ มืดเนาะ
มืดมากเลยอะ
โอเคออกมาละ
เอ๊ะมีเพื่อนเขาขึ้นไปทางนู้นอะมีอะไร
เฮ้ย
อะไร
ตกมาในรู
ฮะ ตกรูเหรอ เอา
เนี่ย
เฮ้ยดีอะ
เครยอนอ๋อมันเป็นสีเทียนเหรอ
โอเค
เดี๋ยวสีเทียนเกี่ยวอะไรกับ marker
แล้วก็ขึ้นไปนี่ไงอ้าวขึ้นมาที่เดิม
อ้าว
เธอแล้วเมื่อไหร่มันจะรู้ว่ามัน ครบยังอะ
ก็ต้องหา
Teleport the Gallery นี่คืออะไรอะ
ไม่รู้ฉันก็อยากรู้เข้าไปเลย
เฮ้ยหู
อ๋อนี่ไง คือ marker ทั้งหมดที่เราต้องหาป้า
ยอดเลยอะ เฮ้ย เรามาถ่ายหน้าปกตรงนี้กันปะ
เออ
ดูดีอะ
marker picture อะไรอ่ะ โหเล้งลี่
ปะ หน้าปกคลิป
ฉัน เห็น Easter egg บางอย่าง
อ่ะหันมา
ฉันเห็นบางอย่างอะเล้งลี่เหมือนแบบมั
อ่ะหันอย่างเงี้ย
นแบบว่ามี noob อะ โอเค
เอา
สวยงาม
ไม่ใช่หันไม่หันหน้าเหรอ
<laughs> อ๋อเราก็ต้องหันหลัง
เออหันหลังตูดเอ้ยเอาเธอกระเถิบกระเถิบออกไปหน่อยดิ โอเคเอ้ยโอเคแล้วโอเค
เอ๊บมีเจ้าปากกาอันใหญ่ด้วยเราหายังไงอ่ะอุ้ยมันมีชั้นสองเลยนะเลงลี่
ชอบเลยอะ กระดึบกระดึบขึ้นไปได้ไหมอะ
ชั้นสองชั้นสอง
อ๋อ เฮ้ย second floor เอ๊ะ
เฮ้ยมีตัวอะไรด้วยอ่ะ
เธอไปไหนอะ ฉันงงอะ
โหมีเยอะอ่ะ
เอ้า
เอ้า
งง
<laughs>
แล้วมันเก็บของได้ไหมเนี่ย
มันเก็บไม่ได้อ่ะมันแค่มาดูเฉยๆ
เอาเหรอ
ไปกันดีกว่า เลงลี่
หืม
เห็นหอไอ้นี่ปะหอนาฬิกาปะ
เออน่าสนใจ
เจอแล้วหนึ่ง red marker
อ๋อ
ธรรมดา
เอ้ย
เอ้ย ขึ้นมา
ข้างบนมีอะไรปะ
นี
มันช่นอะ
อะไรไม่ฉันเดินให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันลองฮะ กระดึบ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 
เออ นั่นแหละ
ขึ้นอีกเหรอ
ขึ้นอีก เนี่ย
แล้วไปทำอะไรต่อ
เจอละ Ghost Marker
อ๋อผ
ผีเหรอี อ้ายไปดีกว่า
ปะไปดีกว่า
แบบนี้มันดูห อนๆเนาะ
อือฮึ
แอบแบบแอบหลอนๆนิดหน่อย
ออกไงวะเนี่ย
กระโดดลงมา
ฮะงงอ่ะ
<laughs> ออกมาดีๆลิงลี่เอ้ย
<laughs> งงอ่ะพื้นที่มันแคบเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
บ้านล้าง
บ้านร้างอ่ะน่ากลัวปะเข้ากันเถอะ
ไอ้ยอีกแล้วเหรอ
อ้าวเข้าทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวมี obby วะ
เข้าทางไหนอ่ะเธอ
ไม่มี obby
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ obby ดิ
เฮ้ยมีสระว่ายน้ำด้วย ไหนอ่ะเข้าบ้านทางไหนอะอยากเข้าอ่ะหลอนดีชอบ
เข้าทางประตูเปล่า
เฮ้ยฉันยืนได้ เฮ้ยเข้าได้แล้ว เธอ
แล้วมันมีอะไรปะ
<laughs> เข้ามาเปล่ามันมีไมโครเวฟเก่า
ลองขึ้นไปข้างบนดิเผื่อเจออะไรอะ
เธอเข้ามาด้วยกันดิ
เข้า
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
หลอนอะ
นี่คือบ้านหลอนบ้านผีสิง
เฮ้
ที่มีซากปรักหักพัง
ย
และ มี เฮ้ยมีเตียงนอนด้วยอะน่ากลัว
จริงเหรอ
เธอกล้านอนปะล่ะเตียงนะ ลองไปนอนดูปะล่ะลองดูดิ
เตียงซ้าย
น่ากลัว กลางคืนอาจจะมี เฮ้ยเจอแล้ว มีอ่างอาบน้ำและมี
อะไร
Olive marker
เธอเอ้
ตกกระจายหมดเลย
ย นึกว่ามีอะไร
เสียวเลยอ่ะโอ้
นึกว่า
บ้านผีสิงน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ออกดีกว่าน่ากลัว
เออแต่มันมีบ้านหนึ่งนี่นะ
ทำไมเธอช่างไม่กลัวเลยจริงๆนะลิงลี่
เฮ้ยมีอีกบ้านหนึ่งนี่
เฮ้ยฉันเจอสีเขียวอยู่ข้างบนน่ะ ส่องหน้าต่างแล้วเห็นน่ะ
ไหนไหนไหน เอาเข้าไปดิ เอาเข้าเร็ว
เข้าไปด้วยกันดิ
เข้าไปด้วยกันดิ เฮ้ยทำไมสภาพบ้านเหมือนกันเดะ
เอ๊ะ
เอ๊ะทำไมบ้านมันเหมือนกันเลย
ดีม ปากกาดีม marker เขาเป็นยูทูบเบอร์ใช่ปะที่จำไม่ผิด
ใคร
<laughs> ไม่รู้จักหรอกเธอตามเทรนเขาไม่ทัน
เข้ามาด้วยกันเถอะ
ใครไม่กลัว ไม่มีอะไรแล้วแหละเราว่า มันน่าจะไม่มีอะไรละ
อ้าวอันนี้ไม่มีอ่ะ กระโดดออกมาทางนี้ได้ไหมทางหน้าต่าง ไม่ได้
<laughs> เขาปิดกั้นไม้ไว้เธอก็ไม่เห็น
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ดีๆมาโผล่ที่ใหม่ เฉย
จริงเธอไปตรงไหน
เฉย
เธอไปตรงไหนเธอก็เข้าให้ฉันหน่อย
เข้าบ้านเมื่อกี้แล้วอยู่ดีๆมันก็โผล่อ๋ออยู่ในอ่างอาบน้ำใช่ใช่
อ่าง เหรอ รีรอฉันด้วย
อ่างอาบน้ำมันมีค้อนด้วยแหละ
รอก็ไปด้วยกัน
เธอเข้าไปเองเหอะ
เอา
เดี๋ยวฉันรออยู่หน้าบ้านนะ ผีอย่าเพิ่งออกมาตอนนี้ ฉันหนีก่อน ปะ บ้านต่อไป
มีดูเหมือนจะมีคนอยู่นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
นายคนนี้ไง
เฮ้ย
marker pillar โหข้างบนไม่มีอะไรแหละ
คิดว่าเธอไปดูดิ
เพราะว่า ไม่มีแล้ว
โอเค
เฮ้ยเนี่ยเล้งลี่อันเนี้ยมันต้องโดด
หืม
obby
ไหนกระโดด obby ไหน ไหน ฮะ ไม่ ก็รู้ว่าฉันกระโดดไม่เป็นนะ ขึ้นยังไงยังไม่เป็นเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอามาให้ฉันด้วยนะ
อ๋อ อ๋ออะอะ
ฮะ What มีเฮ้ย อะไรอ่ะ
อ๋อ ฉันเข้ามาทาง
เฮ้ยอะไร
อะไรอะไข่ ฮะ เจอ อะไรอะ อะไรอะ
เฮ้ยทำไมฉันขึ้นไม่ได้
Can you fall
อ่ะ
เออ เอออะ
ฉันกระโดดทำไมมันขึ้นไม่ได้อ่ะเธ
โอเค
อช่วยหน่อยดิขึ้นไม่ได้
เล้งลี่เธออยู่ไหน
ฉันอยู่ตรงบันไดนะขึ้นไม่ได้สักที แค่จะขึ้นเอง
เธอแค่
<laughs> แค่จะขึ้นเองอ่ะ
เธอแค่กระโดดแล้วก็เลื่อนจอยสติ๊กเหมือน <laughs> ด้วยทำไมอีกวุ
โอ้ไม่เอาละ เธอไปไหนต่อไปด้วย
โดด
อยู่ไหนอะเธออยู่ไหนอะ
โดดขึ้นมาข้างบนแล้วจ้า
เอาเหรอ
ไม่รอแล้วจ้า
เอา
เอ้า งง
เออฉันดูเธอดีกว่า เพราะว่าดูแล้วน่าจะไม่รอดอ่ะ
ความหวังเธอจะต้องฝากให้กับฉันเลยเหรอ
เอามาให้ด้วยนะ2แท่ง
<laughs> ไม่ได้มันมีแท่งเดียว
โอ้โห
เฮ้ยปีนขึ้นมาแล้ว
ทำไมมันมืดอะเธอ
มันมืดหน่อยแหละเพราะแบบนี้เขาแอบซ่อนความหลอนไว้ผู้สร้างแมปอะ เขาซ่อนความหลอนไว้ให้เรา
ไปหาที่ใหม่ดีกว่า
เอา
ที่มันไม่ต้องกระโดดนะ
เล้งลี่เจอแบบนี้ก็ไม่ไหวเลยนะ
อ่าฮะ
โอ้ยอ่อนแอเกิน
ไปหาในน้ำได้ไหมอะเฮ้ยในน้ำดีกว่า
ได้ข่าวว่าเขามี เฮ้ยเจอแล้ว pink marker อ้าว น่ารักว่ะ
ฉันไปหาใต้น้ำเจอด้วยแหละ
ฉันรู้ว่ามันคือ water marker มันไม่ได้ช่วยอะไรมาก
รอ
เพราะว่าน้ำหมึกของมันน่าจะเป็น
ทำไมอะ Dark Marker
ไม่มีละ เฮ้ยฉันเจอน้ำแล้วแหละ
ไปยัง
เดี๋ยวฉันตกรูแป๊บนึงแป๊บนึง ตกรูแป๊บนึงนะ โอเคกำลังไปกำลังไป กำลังไปอยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่ตรงน้ำ
อยู่ช่วยหาบ้างนะเพราะอยู่รู้สึกอยู่จะตามเรามาตลอดเลยนะ
ฉันอยู่ตรงน้ำน่ะ
โอ้ยมุมมองบั๊ก แป๊บนึงนะ เฮ้ย
เธอบั๊กเหรอ
เมื่อกี้ เกมบั๊ก นิดหน่อยนะ
อืม
What did I Oh my gosh
เธออยู่ไหนอะ
ชอบระบายน้ำ
เธออยู่ท่อระบาย
เธอช่วยเดินให้ฉันหน่อยฉันกลัว
อะไรเนี่ย
อ่อนแอ
อ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
เมื่อกี้ฉันเข้ารูอะเล้งลี่
เออเข้าไปได้เหรอ
เนี่ยเข้ารูได้เอ้ย
ออกมาได้เหรอ
นั่นอะไรอะ
นั่น marker ฉันหยิบไปแล้ว
เป็น water marker dark blue มันยังไม่ water นั่นไง water water เธอหยิบไปยัง เธอหยิบไปยัง water อะ water
Water อยู่ตรงไหนอะ
มันอยู่ข้างบนผิวน้ำ
เอ้า ฉันไม่ได้หยิบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอ้าทำไมมีอะไรข้างในด้วยอะ อ้า
เฮ้ยนินจาเหรอ สวัสดีค่ะคุณนินจา นินจาเต่าแน่เลยอย่างเท่อะ เข้าท่อระบายน้ำแล้วแบบ นึกว่าจะน่ากลัวที่ไหนได้โหเจอปากกาอันใหม่ต่างหาก
อ๋อเหรอมันอยู่ในซอกเหรอ
เข้าตรงซอก
ถูก
มา ตามฉันได้เลยนะ
ป้าป้าป้า
เฮ้ย ไอเจออะไรก็ไม่รู้อะ
แล้วมีตรงไหนอีกบ้างอะ
เฮ้ยเจอ yellow marker อีกแล้วอะ <laughs> เจอง่าย
ฮะ
เจอง่ายแบบไม่ได้นัดหมาย เจอง่ายมากเลยแบบไม่ได้นัดหมายอย่าร้องเพลงอีก เลยขอร้องว่าตัวเองอย่าร้องเพลงอีกเลยเพราะ ตัวเองร้องเพี้ยนไม่ชอบ
ต้องกระโดดกระโดดตรงนั้นเธอไปไหมอะ
ยังเลยอะ
ลอง
เดี๋ยวฉันไปแล้วนะ
ไม่
<laughs> บ๊ายบาย เฮ้ย I found a snowman marker
อยู่ตรงไหนอะ
เฮีย เฮีย ใกล้ๆบ้าน <laughs> ฉันจะกระโดดแล้วนะ ฉันไปกระโดดแล้วบ๊ายบาย
โหดร้ายจริงๆเลย
ใครอยู่กับฉันนะเดี๋ยวขอแป๊บนึงใครจะเข้ามา
Snowman
Do you want to build a snowman?
You a snowman
Come on, let's go and play. ดูเซคุงอะใครจำไม่ได้เลย โอ้ยเกมบั๊กอีกแล้วอะมองบั๊กตลอดเลยอะ
ทำไมฉันเดินซ้ายขวาซ้ายขวาวนไปวนมาเธอกระโดดให้ฉันแทนแล้วกัน
<laughs> ฉันไม่กระโดดได้หรอกแกเจ้า
โดดให้ฉันหน่อยได้ไหม
ไม่ได้หรอกจ้าคุณเล้งลี่
ฉันกระโดดไม่ค่อยเป็นเลย
เฮ้ยฉันเจอบางอย่าง ฉันเจอบางอย่าง What is that? What is that? What is that?
อือฮึ
มันดูแปลกๆ
นั่นแหละที่ฉันบอก
เหรอ
มันต้องกระโดดออบบี้ขึ้นไปอ่ะ เธอขึ้นไปเหอะฉัน
อะไร
รออยู่ข้างล่าง
ลิงลี่
เฮ้ยตรงไกลๆนั้นก็มีนี่หว่า
ไม่ใช่ตรงเนี้ยไกลๆเนี้ย
เออ อ้าว เข้าไม่ได้เหรอ โอ้ไม่
ฉันไปกระโดดเอาพี่ก่อนก็แล้วกัน อาจต้องกระโดดก่อน
อ้า ตกแมปเลยอะ
<laughs> เปลี่ยน
พี่ใจช่วยด้วยสิ
ทำไมมันยากจังเลยออบบี้เนี่ยขนาดคนโดดเป็นยังทำไม่เป็นเลย
อืม
ออบบี้ยากอ่ะ ทำไมมันเป็นแท่งๆอย่างเงี้ย
นั่นน่ะดี
ยากเนี่ย ยาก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 
โห
มันคือข้างบนนั่นเองทำไมคนเขาไปกันได้ไม่เข้าใจ ไอ้ก็บอกเข้าใจเลย
โอ้โห
เอ้ย
เอ้ยก็ปีนก็ไปดิกระโดดเลย
ไอ้ <laughs> หัวร้อน
ดูชาวบ้านก่อนดิ
เพื่อนมันเล่นยังไง ถามเพื่อนได้ไหมเนี่ย เผื่อเพื่อนเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญไงเอาล่ะสุดท้ายก็ได้ทำการพ่ายแพ้ด่านออบบี้สุด ยากเย็นแสนเข็ญอันนั้นไปนะแล้วเรามาเจอตรงนี้คือสุดท้ายตรงนี้มันมีที่ปีนเราขอยอมแพ้ ก็น่ายอมแพ้
โอ้ยหวาดเสียวว่า Jingjai ระวังไอ้ <laughs>
เฮ้ยเอาจริงป่ะ
ระวังเดี๋ยวเสียโฉมนะ
ใครมาจะไปผ่านได้
เดี๋ยวเสียโฉมนะเธอระวัง เดี๋ยวหางขาด
ไอ้ โดนต่อยลงมา
<laughs>
เนี่ย
ดูแล้วถ้าจะยากอ่ะ
มันน่าท้อแท้ตลอดเลยไอ้ออบบี้ของด่านเนี้ยคือยากจริงอันนี้ยากจริงเลยลี่ มันหมดเร็วขนาดนี้
ฉันว่าเอาระเบิดวางก่อนแล้วค่อยโดดไหมอ่ะ
เนี่ยมันโดนต่อยออกตลอดเลยอะ
เอออย่าเลย
เฮ้ย
เฮ้ย ผ่านเฉย
เฮ้
โอ้โห
ย
อันนี้จังหวะดีๆหน่อยนะ โหมันเหวี่ยงแรงมากเลยอะ ถ้าเธอโดนนะมันอาจจะออกนอกโลกได้เลยนะ
I believe I can fly.
เฮ้ย
เฮ้ย
เดินผ่านได้ไงอะ
I believe I can fly.
อ้าวเหรอ โอเค งั้นประมาณนี้แล้วกัน
I believe I can touch the sky.
เนาะ ไปเอ้ย เอาทำไมฉันเดินขึ้นมาเองวะ
<laughs> ลองเลยเจลลี่
เฮ้ย เออ หรือว่ามันเดินขึ้นไปเฉยๆเหรอเธอ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
อ้าว แค่นี้ยังเดินไม่ผ่านเลยอะ
เล็งลี่ฉันก็แบบสงสัยตลอดเลยนะว่ามีปากกาอะไรบ้าง
อือหือ เออเนาะ แล้วเมื่อกี้อะเธอเดินผ่านได้ไงอะ
What is that? อะไรของไออะ
หือ
ฮะฮะฮะชื่อแล้วอ่ะ ดาวบายเซนมิวสิกอ๋อ ซีมิวสิกคนนี้เขาเป็นคนวาด ดูดิ คนนี้เขาเป็นคนวาดอ่ะ
อือหือ
ว้าว
รอ
ก็เลยแบบว่ามีตัวนี้มาอยู่ข้างต้นไม้ใช่ไหม
อือหือ
เธอก็พยายามต่อไปนะเล็กนี่
ไม่เอาไม่เอาแล้วอ่ะ ตกตลอดเลยอ่ะ
เดินผ่านไปเฉยๆแล้วรอดได้ไงไม่รู้นะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกด
เฮ้ยแล้วเธออยู่ไหนอะ
subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มี โห ปิดคลิปไม่เรียกเราอีกแล้วอะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
จริง
ฉันคือจักรพรรดิแห่งฟ้า บ๊ายบาย
อ้าวไปหยุดล่ะ